สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆอีกแล้ว วันนี้จะมาแนะนำการนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพิณนาราค่ะ ยี่ห้อพิณนาราเนี่ยขวัญใช้มา สองปีแล้วที่ใช้มาทั้งใช้ทั้งขายนะคะ ใช้ทาผิวก็ได้ ทาหน้าก็ได้ ใช้กับเส้นผมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีกลิ่นที่หอม หอมละมุนหอมอ่อนๆนะคะ ที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ทำให้หน้าเป็นสิว หน้าที่เป็นสิวเนี่ยเกิดจากที่เราทำความสะอาดไม่ดีเนาะ ก็ เราก็ดูแลในส่วนของเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้าไป วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนวดหน้าง่ายๆนะคะ ด้วยเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพิณนารานี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย หยดเซรั่ม สักห้าหยด แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า หลังจากที่เรา ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าแล้วนะ เราก็ทาให้ทั่วใบหน้า ทาทั่วๆเลย ทาคอด้วย อ่า มาขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการกระตุ้นผิว โดยการทำนิ้วแบบนี้ นับหนึ่งถึงสามสิบในใจค่ะ ทำประมาณสามสิบวินาทีนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สอง ทำนิ้วแบบสู้ๆ แบบนี้นะ แล้วก็ลูดจากมุมปากขึ้นไปที่กกหูค่ะ ทำยี่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบ ครบพอดี ขั้นตอนต่อมานะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลย สองขั้นตอน ขั้นตอนต่อมาก็คือ เอานิ้วชี้นิ้วกลางไว้ที่จมูกอย่างนี้ แล้วก็ลูดไปเลย ยี่สิบครั้งเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ช่วงนี้คลินิกเสริมความงามปิดเนาะ เราก็นวดหน้าเอง ห้า ทำเองง่ายๆ เออ ลืมมัดผม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่าอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ดึง ยี่สิบครั้งเหมือนกัน ดึงรอยย่นตรงเนี้ยให้ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ง่ายๆนิดเดียวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ตบๆหน้าเบาๆ สามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบในใจ หรือจะร้องเพลงก็ได้นะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือการนวดหน้าง่ายๆนะคะ ด้วยเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพิณนาราค่ะ